น้องๆที่ใช้โทรศัพท์กดติดตามคลิปใหม่ๆได้ที่นี่เลยนะครับ แต่ถ้าใครดูในคอมกดติดตามที่ปุ่มนี้ได้เลยนะครับ คลิปใหม่ๆรออยู่นะครับ
ช่วงนี้ใกล้เทศกาลฮาโลวีน เดี๋ยวเราจะมาเล่าเรื่องผีให้ฟัง เรื่องนี้น่ากลัวมากๆเลยนะ ใครมีพระเอามาคล้องคอไว้ก่อนเลยนะ
ขนาดยังไม่เล่านะเนี่ยขนลุกเลย
โหกลัวขนาดนั้นเลยเหรอพี่กีตาร์
เปล่าปวดท้อง
เป็นประสบการณ์ของเพื่อนเราเองที่บ้านมันเลย และเป็นเหตุการณ์ที่มันไม่เคยลืมเลยแหละ วันหนึ่งในช่วงกลางดึกที่ทุกคนหลับไหล จู่ๆมันก็ต้องสะดุ้งเพราะมีลมพัดมาโดนตัวมัน เท่านั้นยังไม่พอนะ ผ้าห่มที่มันห่มอยู่ค่อยๆเลื่อนลงไปเตียง มันก็ดึงกลับ แต่ผ้าห่มก็ดึงคืน มันก็ดึงกลับผ้าห่มก็ดึงคืน มันก็ดึงกลับ ด้วยความที่มันสงสัย มันก็ค่อยๆชะโงกขึ้นไปดู
เฮ้ย จะดึงหาพระแสงอะไร
แล้วมันก็ต้องสะดุ้ง สิ่งที่มันเห็น ที่มันเห็น คือ รีโมทแอร์
โหกำลังลุ้นเลย
รีโมทแอร์มันน่ากลัวตรงไหนเนี่ยยายนกปิงที่บ้านเราก็มี
แต่ข้างๆรีโมทแอร์นี่สิ ผีผู้หญิงผมยาวนั่งจ้องหน้ามันอยู่ ตอนนั้นมันขยับตัวไม่ได้เลย แล้วผีตัวนั้นก็ค่อยๆกระดึบกระดึบเข้ามาใกล้ๆมัน ผีตัวนั้นมันก็พูดขึ้นว่า ไม่ต้องตกใจไม่ต้องตกใจ
ไม่ต้องไม่ต้องกลัวพรุ่งนี้สอบใช่ไหม
กางงงูทุกข้อเลยนะรับรองสอบผ่านแน่นอน พอเริ่มขึ้นเท่านั้นแหละเพื่อนคนนั้นก็รีบเข้าห้องสอบเลย
กองงูทุกข้อทุกวิชาสอบผ่านแน่นอน
แล้วมันก็กางงงูทุกข้อทุกวิชาด้วยความมั่นใจ
แล้วผลสอบออกมาเป็นยังไงเหรอคะพี่ปิง
ก็สอบตกนะสิข้อสอบบ้าอะไรจะตอบงองูทุกข้อทุกวิชาล่ะ
เอ้าแล้วที่ผีมันบอกให้กางงงูล่ะ
ก็ผีมันหลอกไง
เออเรื่องนี้น่ากลัวจริงๆด้วยกลัวสอบตก
ทุกวันนี้เพื่อนเราก็ยังซ้ำชั้นอยู่เลยนะ เรื่องนี้ก็น่ากลัวเหมือนกันนะน้องดาวจำไอ้เปียกท้ายตลาดได้ปะ
อ๋อพี่เปียกลูกยายปีกจำได้ค่ะพี่ปิง
นั่นแหละนั่นแหละวันนั้นมาเล่าให้พี่ฟัง คืนนั้นตอนประมาณตีสองได้มั้งมันตื่นขึ้นมาแล้วหิวมากมันบอกว่าอยากกินข้าวมันไก่
ตีสองเนี่ยนะจะกินข้าวมันไก่
เฮ้ยกีตาร์อย่าขัดสิก็มันเล่ามาอย่างเงี้ย มันอยากกินมากมันก็เลยต้องไปตลาดแต่ตอนที่สองตลาดมันปิด
โอ้โหเพิ่งตีสองเองจะรีบปิดไปไหนเนี่ย
มันก็เลยโมโหมากแล้วมันก็เดินไปดูที่ร้านเฮียกวง
เออไปดูร้านเฮียกวงท้ายวัดดีกว่า
ก็ร้านเฮียกวงอยู่ท้ายวัดอะน้องดาวจำได้ปะโชคดีเฮียกวงยังไม่ปิด
โอ้โหตีสองแล้วยังไม่ปิดนี่ร้านข้าวมันไก่หรือร้านคาเฟ่เนี่ย
แต่ไฮไลท์อยู่ตรงนี้ตอนที่มันเดินกลับห้องอะสิ มันต้องผ่านป่าช้าทั้งหนาวทั้งมืด หมาก็หอนแล้วไปตลอดทาง มันก็เลยตัดสินใจหลับหูหลับตาวิ่งแบบไม่คิดชีวิต ในที่สุดมันก็มาถึงห้องจนได้แต่เรื่องก็ยังไม่จบแค่นี้แล้วความที่มันหิวมันก็เลยเปิดกล่องข้าวมันไก่ขึ้นมา
ผีขโมยไก่ ช่วยด้วยช่วยด้วยผีขโมยไก่ช่วยด้วยช่วยด้วยช่วยด้วยผีขโมยไก่ช่วยด้วยช่วยด้วยผีขโมยไก่ช่วยด้วยช่วยด้วยโอ้โหเรื่องนี้น่ากลัวเนาะขนาดข้าวมันไก่ยังไม่เว้นเลย
ใช่ค่ะน่ากลัวมากเลยเนาะ
เอาไอ้เปียกซื้อข้าวมันไก่มาด้วยเหรอเนี่ยของโปรดเราเลยแล้วจะกลับกล่องหาสวรรค์วิมานอะไรอ่ะ โอ้โหไก่น่ากินทั้งนั้นเลย เรื่องสุดท้ายแล้วนะ อันนี้เป็นเรื่องจริงเกิดขึ้นที่ป่าช้าวัดดอน ในคืนวันเพ็ญซึ่งเขาว่ากันว่าผีมักจะปรากฏตัว แต่ในนั้นก็มีผีอยู่สามตัวนั่งคุยกัน ผีตัวแรกบอกว่าฉันตายอย่างอนาถตอนที่ฉันยังมีชีวิตอยู่ฉันเดินไม่ระวังฉันเดินไปเหยียบกับ กับระเบิดเหรอ
เปล่ากับข้าวก็วัยรุ่นมันตั้งวงกันอยู่ข้าไม่เห็นข้าไม่เห็นเลยเหยียบแกงเขียวหวานเต็มๆเลย วัยรุ่นมันก็เลยลุมกระทืบเอาแล้วแกล่ะเป็นอะไรตาย
และผีตัวที่สองก็บอกว่า ฉันน่ะเหรอฉันโดนรถจักรยานชน
หุ้ยจักรยานชนถึงกับตายเลยเหรอ
ก็จักรยานอยู่บนรถกระบะนะสิโดนเต็มๆเลยเสร็จแล้วผีสองตัวก็หันมาที่ตัวกลาง แล้วก็ถามว่า
แล้วแกล่ะเป็นอะไรตาย
ไอตัวกลางปล่อยโฮร้องไห้ออกมาดังลั่นเลยพร้อมกับพูดว่า
หนูอาชีหนูยังไม่ตาย
โห เรื่องนี้น่ากลัวสุด สงสัยขี้หดตนหายเลยมั้งน่ะ
พี่น้ำปิงมีอีกไหมเล่าต่อสิคะน้องดาวอยากฟัง
มี มีอีกเยอะเลยแหละ ถ้าใครอยากฟังอีก คอมเมนต์และแชร์กันเยอะๆนะคะ
ช่วยกันแชร์เยอะๆนะคะ
คอมเมนต์เยอะๆเลยนะครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย
บ๊ายบายจุ๊บเลยนะคะ